สวัสดีครับ มีรถ 7 ที่นั่งมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับฮอตฮิตเช่นเคยนะครับ ใช้งานได้ดีดูแลรักษาง่ายครับ แนะนำกันก่อนฟังกันก่อนครับ กับตัวของ Innova คันนี้เป็น 2.8G ปี 2020 สีเทานะครับ สวยๆเลยนะทำไมถึงน่าใช้นะครับ แล้วก็ทำไมถึงดูแลรักษาง่าย อันดับแรกเลยนี่เป็นในตัวของแบรนด์หลักนะครับ Toyota เลยนะ และคันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะครับ ที่ในเรื่องของฟังก์ชันอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆนะครับผมมันไปมีความคล้ายคลึงกับรถแบบตัวท็อปของเขาทั้งนั้นเลยดูเครื่องยนต์กันก่อนครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะเห็นไหมใช้งานเยอะจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Fortuner ต่างๆ รถตู้หน้ายาวนะครับ แล้วก็ตัวของ Majesty นะครับ ก็ใช้เครื่องตัวเดียวกันพวก Revo หรืออะไรต่างๆนะครับ ใช้งานได้ดีทนทานครับ การขับขี่อะไรต่างๆ ก็สนุกนะครับ ด้วยความที่เป็นแบรนด์หลักครับผมเรื่องของความสวยงามนะครับ แล้วก็เป็น 7 ที่นั่งที่ไม่ได้สูงมากนี่เห็นไหมครับผมผู้เฒ่าผู้แก่คุณพ่อคุณแม่ หรือนะครับผมเวลาขึ้นลงก็จะสะดวกสบายนะสำหรับคันนี้ไม่ต้องปีนบันไดสูงๆครับหน้าตาก็พร้อมใช้นะผลิตมาแค่ 3 สีนะครับก็จะมีตัวของสีเทาสีดำและสีขาวครับหน้าตานี่สวยงามเลยนะน่าใช้พร้อมใช้อุปกรณ์ต่างๆ ครบครันครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง มันมีความสวยงามยังไงและความพิเศษที่โตโต้คาร์มอบให้คุณครับไปดูกันครับเป็นไงดูสิเห็นไหมนะครับขึ้นลงง่ายนะอย่างที่บอกครับแล้วก็ในตัวของภายในนะครับ เดิมทีนะเขาเป็นเบาะผ้านะไม่ว่าจะเป็นตัวของเบาะแผงประตูต่างๆครับเราหุ้มหนังให้ใหม่นะครับมีสเปคโรงงานป้ายแดงให้คุณผู้ชมไปใช้แบบฟรีๆนะครับถ้าพูดถึงมันก็คืออัพสเปคจากตัวธรรมดานะครับให้เป็นตัวท็อปเลยนะครับผมสวยงามนะใหม่กริปน่าใช้ครับแล้วก็ตัวของความสะอาดสะอ้านก็โอ้โหดูดีมากๆนะครับคอนโซลกำลังดีนะพวงมาลัยก็ multifunction มาให้นะครับก็เป็นในตัวของรถครอบครัวนะการใช้งานอะไรต่างๆ ก็สามารถจบที่พวงมาลัยได้เลย หน้าจอก็ขนาดกำลังดีครับเป็นระบบแบบสัมผัสนะช่องเก็บของครับอุปกรณ์อะไรต่างๆ ก็มีให้เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นรถครอบครัวนะเราจะวางของวางโทรศัพท์หรือแม้กระทั่งพวกแก้วน้ำอะไรต่างๆ ก็รองรับได้เยอะมากๆครับแล้วก็ถ้าเน้นในเรื่องของการเดินทางนะคันนี้ด้านหลังนะครับก็สามารถเดินทางกันได้เยอะมากขึ้นนะครับผมนั่งกันได้ถึง 3 คนเลยนี่ตรงนี้เห็นไหม สวยมากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายครับก็เบาะนะครับอเนกประสงค์นะพับแยกแยกซ้ายแยกขวาครับใครจะวางของได้หรือจะพับ50-50นะครับผมให้ผู้หญิงหรือเด็กตัวเล็กหรือผู้ชายอย่างเราไปนั่งได้ผมถือว่ากว้างขวางแล้วก็นั่งสบายด้วยนะครับมาเห็นไหมคันนี้คุ้มค่าแบบนี้ไปดูเรทราคากันหน่อยดีกว่าครับว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ถ้าเทียบปีนะ 2020 อ่ะบางคนโอ้โหเฮ้ยปี 2020 เล่นรถ 7 ที่นั่งมันไม่ไป 800,000 900,000 เลยวะไปดูราคากันครับ และเหตุผลสุดท้ายครับนี่ครับราคาครับน่าใช้มากๆ ปีใหม่ๆนะ 2020 คันนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมแม้หลายสิ่งหลายอย่างจะเหมือนกันแต่ราคาคุ้มมากๆน่าเล่นมากๆครับเรทผ่อนอยู่แค่ประมาณ 10,000 บาทใครหาสเปคนี้อยู่นะถ้าเกิดว่าเทียบปีใหม่ไปที่อื่นนะโหคุณต้องบวกประมาณ 2-3 แสนเลยนะครับผมและคุ้มค่าแบบนี้ครับติดต่อมาได้ให้ไวครับเบอร์โทรศัพท์ 0837777747 และ 0837777757 ที่โตโต้คาร์ครับวันนี้สวัสดีครับ